สวัสดีครับ ท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปตอนนี้ SATEL Channel นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ การตั้งค่าจานดาวเทียม แล้วก็ การตั้งค่า Manual OTA ให้กับกล่อง PSI นะครับ จะเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ เป็นรุ่น O2 HD นะครับ กล่องจะเท่าฝ่ามือครับผม แต่ตัวอย่างนี้มันจะเป็น กล่องเฉพาะพิเศษนะครับ ปกติมันจะเป็นสีดำนะครับผม มันจะไม่เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำในการตั้งค่าจานดาวเทียม แล้วก็ตั้งค่า Manual OTA ให้นะครับ ก็มาดูที่หน้าจอเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อจานเข้าไปก่อนนะครับ เป็นจาน C band นะครับผม ถ้ากดเข้าไปเช็คนะครับ ก็จะได้เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ กดคำว่า info นะครับ กด info เข้าไปมันก็จะเป็นช่อง 5 นะครับไทยคม 4 5 4 ครับ transponder ที่ 4080 ฮอนะครับ Simulate 30,000 ครับผม สังเกตที่เป็นเวอร์ชันนะครับ จะเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับ 401C นะครับ เดี๋ยวพอเรา OTA เสร็จ แล้วก็จะมากดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะได้เป็นเวอร์ชันเท่าไหร่แล้วนะครับ อาการก็คือเครื่องเก่าที่ไม่ได้ใช้งานมานานหรือว่า คือทิ้งไว้นานหรือว่าค่า OTA มันเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะไม่สามารถรับชมได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ลองกด ไปตั้งค่าจานดาวเทียมก่อนนะครับ จริงๆมันถูกแล้วนะครับ แต่แนะนำให้เฉยๆครับ กดคำว่าเมนูครับผม รหัสก็ 04 ตัวครับ ให้มาที่หัวข้อที่ 2 นี้นะครับ การติดตั้งจานดาวเทียมนะครับ กดไปทางขวาครับ ขวาปุ่มนี้นะครับ แล้วก็มาที่ การติด ตั้งสัญญาณนะครับ กดโอเคหรือกดไปทางขวาก็ได้ครับผม เราก็จะมาทำการ เปลี่ยนแปลงค่าให้ถูกนะครับ อันนี้เป็น ไทยคม 54 นะครับ LNB ก็ต้องมาตั้งให้เป็น 5150 นะครับ จะเป็นค่าอื่นจะไม่ได้นะครับ สัญญาณภาพก็จะไม่มีนะครับผม ถ้าเกิดใครมาเล่นนะครับ ก็จะให้เป็น 5150 ตรงนี้นะครับ ส่วน ไดเซกนี่ไม่ค่อยสำคัญนะครับ กับ 22K ก็ไม่ค่อยสำคัญนะครับผม พอเราตั้งค่าถูกต้องแล้วก็ลองสังเกตที่คุณภาพก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ความแรงก็จะมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ในกรณีที่จานปกตินะครับ แต่ถ้าจานยังไม่ได้ติดตั้งไว้ตรงคุณภาพจะไม่ขึ้นนะครับ ต้องทำการปรับหน้าจานก่อนนะครับ ถึงจะมีคุณภาพขึ้นมานะครับ ในความถี่นี้นะครับ 4080 นะครับผม พอได้แล้วก็กด exit ออกนะครับ เครื่องก็จะบันทึกค่าที่เราตั้งค่า LNB ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเปิดให้ชมนะครับ เป็นบางช่องนะครับ ก็มาดูนะครับ บางช่องก็จะไม่สามารถรับชมได้นะครับ เพราะว่าเป็นความถี่เก่าอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเลยนะครับ ในการ Manual OTA นะครับ กดเมนูครับผม กด 0 4 ตัวครับ แล้วก็มาที่ตรงรูปกระเป๋านะครับ เครื่องมือครับผม กดไปทางขวานะครับ มาที่หัวข้ออัปเกรดทางดาวเทียมนะครับ กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ หรือกดทางขวาก็ได้นะครับผม ก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็ใส่ความถี่ให้ถูกต้องนะครับ 4120 นะครับ Simulate 30,000 ครับผม Polarity เป็นตัว H นะครับ แล้วก็ PID เป็น 521 นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ O2 OTA ต้องเปิดไว้นะครับ บางครั้งใครไปปิดไว้อย่างนี้มันก็จะไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ เราก็เลื่อนมาตรงคำว่าเริ่มได้เลยนะครับ กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ เวอร์ชันใหม่จะเป็น 408 แล้วนะครับ ก็รอจนครบ 100% นะครับ ถึงจะรับชมได้นะครับผม อันนี้พอบูตมาใหม่ก็จะได้เป็นโลโก้รุ่นใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองตรวจเช็คดูนะครับ ก็จะมีช่องต่างๆ ครบแล้วนะครับ ก็จะรับชมได้แล้วครับ ช่องใสนะครับ ช่องวันครับผม ก็สามารถรับชมได้ครบหมดแล้วนะครับ ลองมากดดูตรง Info ดูนะครับ ก็จะได้เป็นเวอร์ชัน 408C แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ วันที่ 10 เดือน 4 2020 นะครับ เป็น OTA ล่าสุดแล้วนะครับ ก็จะสามารถรับชมได้ครบทุกช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่สนับสนุนช่องโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องให้นะครับ ตรงรูปกระดิ่งอย่าลืมนะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ